สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีสิงห์ วันนี้เปิดคลิปด้วยขันธิเบศ ที่แม่หมอมามอบพลังงาน อันเป็นมงคลของจักรวาล จากขันธิเบศ เป็นพลังงานมงคลที่ทำให้พบกับความสำเร็จพบกับความสมหวังได้ หากจิตใจเรามีพลังงานบวก มีพลังงานมงคล อยู่ในหัวจิตหัวใจนะคะ ราศีสิงห์ คือราศีที่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ สิงหาถึง สิบสี่ กันยา ดวงในเดือนตุลา ซึ่งก่อนที่จะอ่านไพ่ขอเลือกไพ่ให้กับราศีสิงห์ก่อนค่ะ ขอเลือกไพ่ให้กับราศีสิงห์ก่อน ทั้งหมด สิบ ใบ ราศีสิงห์เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็จะอ่านพลังงานของราศีสิงห์ในเดือนตุลาจากราศีสิงห์พลังงานของคุณในเดือนนี้เป็นสี่ดาบ พลังงานของคุณในเดือนนี้เป็นสี่ดาบ Seven of Cups คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะ ราศีสิงห์ High Priestess มาแล้ว High Priestess คุณมีพลังอำนาจนะ ราศีสิงห์ The Star The Star คุณกำลังจะได้ใช้พลังอำนาจที่แท้จริงของคุณค่ะ ราศีสิงห์ Seven of Wands คุณหยุดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงราศีสิงห์ Knight of Wands อัศวินถือไม้ เกิดที่นี่มักจะได้ไปเติบโตที่อื่น มักจะได้ไปเปล่งแสงที่อื่น มักจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในที่อื่น พลังงานของราศีสิงห์ Queen of Cups มาพร้อมกับเซนส์ที่ดี มาพร้อมกับสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมาก Page of Swords คุณมีทรายที่ดีค่ะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางนำชีวิต พลังงานที่แท้จริง พลังงานที่เป็นตัวตนของชาวราศีสิงห์ กำลังจะทำให้ตัวตนของคุณนั้น มีจุดมุ่งหมาย มีเป้าหมาย และความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับราศีสิงห์ค่ะ Ten of Swords อดีตไม่สามารถทำร้ายคุณในปัจจุบันได้ อดีตมันก็คืออดีต อดีตจบไปแล้ว ต่อให้จะมีคนบูลลี่คุณนะ ต่อให้จะมีคนเคยไม่เห็นค่าคุณมาก่อน แต่นั่นมันคืออดีตค่ะ คุณกำลังจะเป็นพญาราชสีห์ราศีสิงห์ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ สิ่งใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นโชค The Star ถือว่าเป็นดวงชะตา ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวราศีสิงห์ คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ Four of Swords คนที่เคยอ่อนแอ คนที่เคยพ่ายแพ้ คนที่เคยล้มเหลวนั้น กำลังจะเป็นอดีต คนที่เคยประสบกับปัญหา ทุกอย่างก็กำลังจะเป็นอดีตเช่นเดียวกัน คุณจะจบทุกอย่างและคุณจะเปลี่ยนแปลง ให้คุณมีความสามารถมากขึ้น คุณกำลังจะเปิดดวงชะตาที่เป็นราชสีห์ของคุณกลับคืนมา คุณจะเป็นใหญ่เป็นโตนะ ราศีสิงห์ ดวงชะตาของคุณมีอำนาจวาสนามาก รวมไปถึงเสน่ห์ที่แรงกล้า Seven of Cups เสน่ห์ที่แรงกล้า คุณคืออัศวินที่โลดโผนโจรทะยาน คุณมีเป้าหมายชีวิตชัดเจน High Priestess สิ่งที่คุณมีนะตอนนี้ คืออำนาจในมือ บารมีของคุณกลับมาค่ะ ราศีสิงห์ สิ่งใดที่คุณเคยพลาดมาก่อน มันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่สอนคุณให้เก่ง ให้แกร่ง และพร้อมที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ในเดือนใหม่ ในโชคชะตาใหม่ๆที่จะเข้ามา ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้คุณ กลับไปยัง เป็นเหมือนสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว ทุกอย่างมันจบไปแล้วนะ สำหรับสิ่งที่มันเข้ามาเป็นอุปสรรคในชีวิต มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่า คุณเคยผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านั้นมา คุณเคยผ่านเรื่องที่ไม่ดีต่างๆนานามาก่อน ยิ่งคุณเคยผ่านบททดสอบหนักๆมา คุณก็จะยิ่งมีความสามารถมากขึ้น คุณจะยิ่งเปลี่ยนแปลง คุณไม่ใช่คนในอดีตต่อไป ชาวราศีสิงห์ คุณไม่ใช่คนที่อ่อนแอเหมือนคนเมื่อวาน คนที่ เคยอ่อนแอ เคยพลาด แบบเมื่อวาน นั่นไม่ใช่ตัวคุณราศีสิงห์ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณก้าวไปสู่ชัยชนะค่ะ ความเปลี่ยนแปลงจะสร้างให้คุณเป็นคนใหม่ ชัยชนะ กำลังเคลื่อนเข้ามา ความสำเร็จ กำลังเคลื่อนเข้ามา Queen of Cups คุณจะเก่งมากขึ้นค่ะ ชื่อเสียงของคุณ จะกว้างมากขึ้น จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น จะเป็นที่น่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น บางท่านจะได้ ตำแหน่งใหม่ๆ จะมีคนอุปถัมภ์ จะมีคนสนับสนุนเป็นอย่างดี ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วนะราศีสิงห์ อะไรเดิมๆมันจะเปลี่ยนไป ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ชาวราศีสิงห์ มันเป็นเรื่องของบารมี มันเป็นเรื่องของบุญด้วย บางครั้งคนที่จะยิ่งใหญ่มักจะลำบากมาก่อน มักจะเผชิญกับความพลาดหวัง ความผิดหวังอย่างรุนแรงมาก่อน แต่มันเป็นยาชูกำลังค่ะ แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เพิ่มพลังให้กับชาวราศีสิงห์ เป็นอันมาก ต้องบอกว่าเป็นอันมากนะ ความยิ่งใหญ่ของคุณจะกลับคืนมา ขอให้อดทนค่ะ ขอให้คุณเป็นคนที่หนักแน่น เชื่อมั่น ยึดมั่น ในอุดมการณ์ ในความฝัน ในเป้าหมายด้วย ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ราศีสิงห์ อย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้ นะ ราศีสิงห์ Four of Swords คนเดิมคนนั้นน่ะ คนที่เคยพลาดหวัง คนที่เคย พลาด กับเรื่องราวต่างๆนานา มันจบแล้วค่ะ ขอให้คุณเป็นคนใหม่ โอกาสก้าวหน้าในชีวิตในเส้นทางเดินใหม่นะ ชาวราศีสิงห์ มาเรื่องของสุขภาพกันเลยไหม สุขภาพที่เป็นสิบดาบระมัดระวังเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ เกี่ยวกับระบบย่อย เกี่ยวกับ อาหารการกิน อาจจะทานผิดแล้วมันสำแดง ทานอาหารที่ไม่สะอาดแล้วมันสำแดง หรือแพ้อาหารได้ แพ้แบบโดยไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ เพราะไพ่สี่ดาบมักจะ เจอ ปัญหาสุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานได้ค่ะ บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เราอาจจะเจอด้วย แบบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างบางทีไปรับประทานอาหารที่ เราก็คิดว่าเป็นร้านเชื่อถือร้านที่เรามั่นใจเนาะ มั่นใจในเรื่องของคุณภาพ แต่บางทีมันก็ ดันมาแจ็คพอต ตรงเราแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ อืม อยู่ๆท้องเสีย อยู่ๆปวดท้อง อยู่ๆอาหารเป็นพิษ ระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังให้ดี แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องของถุงน้ำดี เป็นตับ เป็นม้ามได้ด้วยที่มีปัญหา ต้องบอกว่า แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่แม่หมอบอกมาว่าทุกคนจะต้องมีปัญหาทุกชิ้น ทุกชิ้นที่เป็นอวัยวะภายในร่างกาย ไม่ใช่นะ ก็จะเป็นข้อใดข้อหนึ่งได้ เป็นนิ่วก็ได้ แบบนั้นน่ะ เป็นเกี่ยวกับถุงน้ำดี เป็นเกี่ยวกับอะไรดีอะ เกี่ยวกับกระเพาะอาหาร เป็นแผล เกี่ยวกับลำไส้มีปัญหา อาหารไม่ย่อยก็ได้ อาหารเป็นพิษก็ได้ ระมัดระวังให้ดีค่ะ การเจ็บป่วยที่มันมาแบบฉุกเฉิน มันมาแบบ เราก็ไม่ได้อยากที่จะเป็น แต่บางที มันก็เกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ก็อาจจะเกิดขึ้นกับ บริวาร บุตรหลานคนในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ราศีสิงห์ จังหวะนี้ คุณจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง เสน่ห์ของชาวราศีสิงห์นั่นก็คือเสน่ห์แบบลึกลับ เสน่ห์โดยที่มี โดยที่บางทีเจ้าตัวก็ไม่ได้รู้มาก่อนด้วย ว่าตัวของตนเองนั้นมีเสน่ห์ น่าสนใจ น่าค้นหา มีพลังอำนาจอันลึกลับ ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าจะมีคนเข้ามาสนใจคุณอย่างไม่ขาดสาย หนึ่งในนั้นก็จะเป็นอัศวินถือไม้ ที่เข้ามาสนอกสนใจ แล้วก็ชอบพอคุณนะ ชาวราศีสิงห์ เป็นคนไกล เป็นคนต่างแดน เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ ที่มาสนใจชาวราศีสิงห์ บุคลิกดูปราดเปรียว ไม่ขาวไม่ดำนะ รูปร่างโปร่ง มาสนใจคุณนะ ราศีสิงห์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ทันสมัย กระฉับกระเฉง เป็นผู้หญิงที่คล่องแคล่ว ทำงานเก่ง ดูมีเสน่ห์สดใสตลอดเวลา ดูมีความมั่นใจ ในความรักเรื่องของคนคุยที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์ค่ะ ความรักในช่วงที่ผ่านมาสิงห์หลายๆท่าน เป็นสิบดาบ อาจจะมีเรื่องของจิตใจสภาพจิตใจที่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ เพราะมันมีสิบดาบ เคยผิดหวัง เคยพลาดหวัง หรือความรักที่ไม่เป็นไปอย่างที่เคยคาดหวังเอาไว้ได้ การจากลา การมีบาดแผลในเรื่องราวของความรัก แต่นั่นไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้ชาวราศีสิงห์จะต้องปิดกั้น ปิดตนเองจากความรักดีๆในครั้งใหม่นะ ขอให้เปิดใจในความรักครั้งใหม่นะ ชาวราศีสิงห์ จะทำให้คุณได้ค้นพบ จะทำให้คุณได้เจอกับความรักครั้งใหม่แบบ ในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่คุณอยากมี คุณจะเจอความรักแบบทนุถนอมค่ะ Queen of Cups แล้วคุณก็จะรักษาไว้เป็นอย่างดี ความรักของคุณเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ชาวราศีสิงห์ กำลังจะเริ่มต้นใหม่ และเป็นไปอย่างอบอุ่นให้กำลังใจกัน เป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวของความรักที่ดีของชาวราศีสิงห์ การเริ่มต้นใหม่จะเป็นความรักที่สดใส เป็นความรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ขอให้เปิดโอกาสให้ให้กับตนเอง แล้วชาวราศีสิงห์จะพบกับความสมหวังความรักที่มีความสุขได้ อะไรที่ไม่ดี ความรักที่ไม่ดี ความรักที่ไม่สมหวัง ที่เคยมีในอดีตแล้วมันจบไป มันเป็นอดีต ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแก้ไข แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงและมีความรักครั้งใหม่กับคนดีๆคนใหม่ได้ค่ะ นี่คือดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาค่ะ ทั้งในเรื่องของการงาน ความรัก แล้วก็เรื่องของสุขภาพ ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ อาจมีเกณฑ์ความเจ็บป่วยที่ทำให้รู้สึกรำคาญในการใช้ชีวิตประจำวันได้ ระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะ ก็แม่หมอก็ขอส่งท้ายด้วยขันทิเบตค่ะ ขอส่งมอบพลังงานที่ดีที่เป็นมงคลให้กับทุกท่านเป็นการปิดท้ายคลิปราศีสิงห์ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสมหวังทุกประการ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากสำหรับการติดตามสำหรับทุกท่าน พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ